Baanpugun Artistic ค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการซ่อมเค้กนะคะ เค้กอันนี้คือโดนหนูกัดแทะอย่างรุนแรง คือมันซนกันมาก มันกัดซะจนแบบว่าใช้งานไม่ได้เลยค่ะ ไม่สามารถจะซ่อนหรือว่าบิดไปทางนั้นทางนี้ เอาดอกไม้ปิดบังไม่ได้เลย เดี๋ยวมาดูหน้าตาค่ะ ตอนที่ถูกทำร้ายเป็นยังไง โดยปกติเราจะส่งรูปตอนก่อนซ่อมให้ลูกค้าดูอยู่แล้วนะคะ เราก็แจ้งราคาก่อน ดูดิ ดูมันแทะ นี่หนูนะคะ ไม่ใช่จากการใช้งานนะ โดยปกติค่ะ เค้กจะถูกขนไปขนมาอยู่แล้ว เพราะว่าทางลูกค้าไม่เคยจัดงานซ้ำที่เดิมนะคะ ก็แล้วแต่ว่าทางบ่าวสาวจะไปจัดที่ไหน ก็คือจะเป็นงานที่ออกนอกสถานที่บ่อยๆ เพราะนั้น มันมีอาการเสียได้ บุบได้อะไรได้ แต่ก็ไม่เท่าขนาดนี้ค่ะ อันนี้คือปรับสภาพก่อนนะคะ ดึงลายเก่าออกเลย แล้วก็ติดลายใหม่ให้ แล้วก็ส่งให้ลูกค้าดูค่ะ ว่าชอบไหม ออกมาก็หน้าตาเป็นอย่างนี้เลย น้องแบงค์อยากให้เบาลงกว่านี้อีกหน่อยนึงนะคะ เพราะว่าลายมันเยอะมาก ก็ไหนๆซ่อมแล้วก็ปรับลุคไปเลยแล้วกัน แต่ยังไงก็ยังคงอยากให้มีความเป็นเจ้าหญิงอยู่นะคะ เพราะว่ามันเข้าได้หลายธีมค่ะ ใช้ได้หลายๆโอกาส นี่นะคะ เรียบร้อยแล้ว หน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลย สามารถนำไปใช้ต่อได้นะคะ อันนี้มีกลิ่นหอมด้วย แล้วก็เคลือบแข็งกันน้ำกันราให้ด้วยค่ะ เพราะว่าเวลามีดอกไม้สดก็อาจจะโดนความชื้นได้นะคะ ชุดนี้ต้องขอบคุณน้องแบงค์นะคะ แบงค์ Wedding Planner and Organizer ที่นครสวรรค์นะคะ ชุดนี้ซ่อมหลายรอบแล้วนะ ก็ยังใช้งานได้ดีอยู่ มันเลิศ มันเลิศตรงเนี้ย เค้ก Baanpugun อะ